สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NoonnumPodcast สำหรับการพูดคุยเรื่องดิจิตอลนะครับ กลับมาอีกแล้วผมนำสหทัศน์ครับ วันนี้เป็น episode 6 แล้วนะครับ วันนี้คงนำ เรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนะฮะ โดยเฉพาะเทคโนโลยีเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้อยากจะเล่าเรื่องเทคโนโลยีมากเลยนะฮะ แต่พอดีได้จังหวะที่อ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับ แล้วรู้สึกประทับใจนะครับกับผู้เขียนนะฮะ ผู้เขียนเนี่ยได้เขียนหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มแรกของท่านนะฮะ ต้องเรียกว่าท่านดีกว่า เพราะว่าท่านนี้คือ เจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์นะครับหรือ เจ้าของเครือ CP ของเรานั่นเองที่เรารู้จักกันดีนะครับ ในมุมมองหลายๆคนเนี่ยก็คงได้สัมผัสตัวท่านผ่าน ข่าวนะฮะผ่านการทำธุรกิจของท่านนะครับ อย่างเช่นCP อย่างเช่นเครือเซเว่นนะฮะหรือแม้กระทั่งตัว True นะครับTrue Vision ก็ด้วยนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเห็นว่าท่านเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จค่อนข้าง สูงสุดเลยล่ะในเมืองไทยนะฮะ ผมก็รู้จักคล้ายๆกับทุกคนนะครับ ก็คือเห็น ท่านอยู่ ในมุมมุมหนึ่ง แต่วันนี้ สนใจฮะก็เลยมาเห็นท่านในมุมที่เป็นนักเขียนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ก็เป็นคนที่ผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบอ่านหนังสือนะครับ โดยที่มักจะชอบหนังสือประเภทที่ผู้เขียนเนี่ยเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นผู้ประกอบการนะครับ ที่ผ่านเรื่องราวผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มาเขียนให้เราเห็นว่าท่านผ่านอะไรมาบ้างนะครับ อย่างคุณธนินท์เนี่ยท่านก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะ ต้องขอสารภาพว่าเล่มนี้ผมอ่านไปแค่ครึ่งเล่มยังไม่ค่อยจบดีนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่า รู้จักตัวตนหรือข้างในตัวท่านมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ episode นี้ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลานานหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่จบใน episode เนี้ย ก็อาจจะขอเลื่อนไปอีก episode หน้านะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าความสำเร็จดีใจได้วันเดียวครับ โอ้โห ตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยนะครับ คือ ท่าน ในมุมนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยที่เป็นผู้ประกอบการหรือหลายๆท่านที่เป็นอยู่นะครับ เรามองว่าเราทำธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องการความสำเร็จถูกต้องไหมครับ แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวชี้วัดว่าเราสำเร็จแล้ว นะครับ แล้วเราจะยึดติดในเรื่องของความสำเร็จนั้นเนี่ยไปอีกนานไหมนะครับ ในมุมมองของคุณธนินท์เนี่ยผมขออนุญาตเรียกว่า คุณธนินท์แล้วกันนะครับ เพราะว่าในฐานะของนักเขียนในวันนี้นะครับ คุณธนินท์ก็เล่าให้ฟังว่าในมุมมองของชีวิตท่านเนี่ย ท่านมองความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่อง ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ เพราะว่า เมื่อเราสำเร็จได้เนี่ยเราก็ต้องล้มเหลวได้ถูกต้องไหมครับ แล้ว เราทำสำเร็จได้วันนี้ไม่ได้หมายความว่าอนาคตเราจะสำเร็จด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครหรือผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจคนไหนเนี่ยยึดติดอยู่ความสำเร็จ ของเดิมๆของท่านเนี่ย ก็ควรที่จะ move on ครับในมุมของเขาในมุมของท่านนะครับ ถ้าเริ่มจากทำธุรกิจมาตั้งแต่ช่วงสมัยตั้งแต่เด็กเลยครับ อาจจะเป็นตั้งแต่สมัยตอนที่ท่านเนี่ยอายุได้9ขวบเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ย คุณพ่อของท่านเนี่ยเป็นนักธุรกิจต้องเรียกว่านักธุรกิจข้ามชาติ เพราะว่าคุณพ่อของท่านเนี่ยเป็นคนจีนครับ แล้วลงทุนโดยการต้นช่วงสมัยจอมพลป.อดิเรกนะครับ อยากให้มีการลงทุนกันของภาคเอกชนนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้ นักลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยสามารถที่จะมาเปิดธุรกิจในเมืองไทยได้ คุณพ่อของท่านธนินท์เนี่ย ก็เลย มาเปิดธุรกิจนะครับ แล้วก็พาลูกๆนะครับ มาดูแลธุรกิจของท่านนะครับ สมัยนั้นเนี่ยท่านธนินท์ก็ได้เริ่ม ตอนช่วง9ขวบเนี่ยท่านชอบมากในการเลี้ยงไก่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นไก่ธรรมดานะครับ เป็นไก่ชน ท่านซื้อมาเนี่ยเพราะว่าแล้วท่านเลี้ยงมาเนี่ยเพราะว่าท่านชอบเลี้ยงสัตว์ที่เป็นนักสู้นะครับ มันได้บ่งบอก ความต่อสู้ของท่านดีนะฮะ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยท่านก็เรียนอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็ไปเรียนต่อที่ประเทศฮ่องกงนะครับ ก็ทำให้การเรียนการเรียนรู้ของท่านตอนเด็กๆเนี่ยจะต้องฝ่าฟัน ในหลายๆประเทศเลย เพราะว่าท่านก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องของ ภาษาจีนด้วยนะครับ ท่านอาจจะพูดได้แต่ว่าการเขียนเนี่ยค่อนข้างเป็นอุปสรรคอย่างมากเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่สมัยที่เรียนเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักช่วงอายุ 18 ปีเนี่ยท่านก็กลับมานะครับ บอกของคุณพ่อว่าอยากจะกลับมาทำงานละ อยากจะช่วยพี่ชายนะครับ แบบทำงานละ งานแรกของท่านเนี่ยท่านเป็นหลงจื้อนะครับ ในภาษาจีนนี่ก็อาจจะเป็นลักษณะแบบคนที่ทำทุกอย่างในกิจการนะฮะ ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเสมียน เป็น คนคุมสต็อก คนคุมคลังนะฮะ คนขายพนักงานจดบัญชี คือท่านพยายามทำทุกอย่าง คือพูดง่ายๆว่าในชีวิตของท่านเนี่ย อยากที่จะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรู้ ความรู้ การที่ไม่รู้เนี่ย นำพาไปสู่ความที่ ไม่ถ้าเกิดว่าท่านมองว่าถ้าจะเสี่ยงเนี่ย ขอให้เสี่ยงสัก30แล้ว70สำเร็จเนี่ยโอเคนะครับแต่การที่จะเสี่ยงได้เนี่ยจะต้องมีความรู้เนี่ยเป็นส่วนประกอบดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องรู้ทุกเรื่องรู้จริงทั้งหมดนะครับโดยที่ท่านจะใช้คำเป็นคำถามครับถามซะจนกว่าคนตอบเนี่ย เขาขี้เกียจตอบอะนะฮะ หลังจากนั้นมาเนี่ย ก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากธุรกิจขายอาหารสัตว์นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ ตอนช่วงประมาณสักอายุ10 20นะฮะก็ได้เข้ามาสู่ใน บริษัทที่เกี่ยวกับ การเตรียมเนื้อไก่นะฮะก็คือการโรงถ้าเป็นสมัยก่อนจะเรียกว่าโรงฆ่าไก่นะฮะแต่ว่าเป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะครับแต่ปรากฏว่า ท่านก็มองว่าเอ๊ะ ทำไมเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยท่านมองว่าเอ๊ะการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องทำแบบครบวงจรนะครับเราจะต้องเอาความรู้ความสามารถหรือเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาจัดการท่านก็เริ่มที่จะสร้างโรงงานหรือสร้างเครื่องจักรแต่ปรากฏว่าเจ้าวัตถุดิบเนี่ยซึ่งเป็นตัวไก่เนี่ย มันไม่เหมาะสมกับเครื่องจักรก็คือว่าบางทีไก่มันเล็กไปบ้างบางทีไก่มันใหญ่ไปบ้างแต่เครื่องจักรมันไม่สามารถที่จะปรับตามขนาดของไก่ได้ ท่านก็แบบว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยเราคงทำต่อไม่ได้เพราะถึงทำเนี่ยก็ไม่ได้คุณภาพที่ดีพอหรือผลผลิตออกมาก็ไม่ได้ดีพอดังนั้นเนี่ย ธุรกิจที่ คุณธนินท์เนี่ยมาเริ่มที่จะ ลงไปลึกที่สุดเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจของการเลี้ยงไก่นะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะคนไทยของเราเนี่ยเลี้ยงไก่เนี่ยอย่างมากเลยนะครับเราเลี้ยงใต้ถุนบ้านเนาะแล้วเราก็ปล่อยให้ไก่เนี่ยมันไปจิกกินไส้เดือนกิน วัชพืชกินนู่นกินนี่กินแมลงต่างๆนะครับ1คนเนี่ยเกษตรกร1คนเนี่ยสามารถเลี้ยงไก่ได้อย่างมากก็ประมาณ100ตัวเท่านั้นเองนะครับ สมัยนั้นเนี่ยท่านก็เลยไป ท่านธนินท์ก็เลยไปทำการเรียนรู้ว่าเอ๊ะแล้วประเทศอื่นๆเนี่ยที่อยู่รอบๆเนี่ยเขา ทำยังไงกันบ้างปรากฏว่าที่ประเทศอเมริกาครับ เขาใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาปรับใช้นะครับก็เลยสามารถทำให้เกษตรกร1คนเนี่ย สามารถที่จะเลี้ยงไก่ได้ถึง10,000ตัวเลยล่ะนะครับ ท่านก็เอาเลยครับบินไปเลยครับแล้วก็ไปเรียนรู้ไปดู พันธุ์ของไก่นะครับและท่านก็กลับมานำพันธุ์ไก่เนี่ยกลับมาเพื่อที่จะเลี้ยงในเมืองไทยนะครับตอนนั้นเนี่ยโหวัยรุ่นเลยครับอยากที่จะแบบ เต็มที่นะฮะมาพร้อมกับความรู้ความสามารถเอาพันธุ์ไก่มาด้วยกะว่าจะเลี้ยงในเมืองไทยปรากฏว่า ช่วงแรกเนี่ยไม่มีใครเอากับท่านเลยหมายความว่าเกษตรกรเนี่ยครับก็กลัวในทุน ว่าในทุนเนี่ยจะมาหลอกลวงเขาจะมาเอาเปรียบเขาก็เลยไม่มีใครเนี่ยอยากที่จะเอาด้วยไม่มีเกษตรกรคนไหนเนี่ยเขาอยากจะทำนะฮะตอนนั้นในสมัยไหนเนี่ย สมัยตอนผมยังไม่เกิดเลยนะตอนนั้นสมัยน่าจะประมาณแบบสมัยประมาณ2520ในช่วงนั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ย เนื้อไก่เนี่ยถือว่าเป็นของหรูหรานะครับ เนื่องจากว่าเนื้อไก่มีราคาแพงมากนะครับ แล้วก็คนธรรมดาอย่างคนทั่วๆไปประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่มีทางได้กินเลยนะฮะ เพราะว่าเนื้อไก่สมัยนั้นน่ะค่อนข้างแพง เนื่องจากว่าพ่อค้าคนกลางนี่แหละที่ซื้อมาจากเกษตรกรแล้วก็เอาไปขายกันในราคาสูงๆนะครับ ท่านธนินท์มองว่า ถ้าเกิดว่า สิ่งที่เราจะช่วยได้เนี่ยจะทำยังไงให้คนทั่วๆไปเนี่ยสามารถกินไก่ได้ ท่านก็จำเป็นที่จะต้องเอาเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามา ในช่วงแรกๆเนี่ยก็มีเกษตรกรบางท่านเข้ามาฟังนะครับ แล้วก็ บอกว่าอ้าว เดี๋ยวผมจะลองดูมีเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ จะลองเสี่ยงดูกับท่าน ทางคุณธนินท์ คุณธนินท์ก็ดีใจมาก ก็เลยแบบเต็มที่เลยก็คือลงไปขลุกกับเกษตรกรท่านนี้ตั้งแต่การที่จะสร้างตัว โรง เลี้ยงไก่ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยไก่พันธุ์ของอเมริกาเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะต้องปล่อยหรือว่าออกไปให้มันหาตามธรรมชาติได้ เราจำเป็นจะต้องมีอาหาร แล้วก็มีการตรวจสอบเรื่องของสายพันธุ์อยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้เองเนี่ยคุณธนินท์ก็มาแบ่งงานครับว่าโอเค เดี๋ยวต่อไปนี้นะ ผมจะขออนุญาตทำเป็นลักษณะของ contract farm นะฮะ มีการเซ็นสัญญากันให้เรียบร้อย แล้วก็แบ่งหน้าที่กัน แล้วก็แบ่งความรับผิดชอบกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเกษตรกรเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยก็คือมาตั้งแต่สมัยก่อนอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า เขาถึงทุนลำบากนะครับ แล้วเขาไม่พร้อมที่จะเสี่ยงอะไร เพราะว่าถึงแม้ว่าเขามีทุน แล้วถ้าเกิดว่าเขาเสี่ยงปั๊บเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะทำหรือใช้ชีวิตต่อไปได้เลย ดังนั้นคนที่จะต้องทำหน้าที่เสี่ยงเนี่ยก็คือ นายทุนหรือนักธุรกิจครับ ดังนั้นเนี่ย CP ก็เลยเข้ามา คุณธนินท์ก็เลยเข้ามาแบกรับ ความเสี่ยงตรงนั้นไว้ หรือเราเรียกว่าแบกรับตลาดไว้ ดังนั้นเนี่ยเกษตรกร นะครับมีหน้าที่เลี้ยงไก่ ในมาตรฐานที่คุณธนินท์เขาไปเรียนรู้มานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเลี้ยงได้คุณธนินท์จะรับซื้อหมดทุกตัวเลย แล้วคุณธนินท์ก็เอาไปทำตลาดต่อนะครับ ตรงนี้เองเนี่ย ก็แบ่งหน้าที่กันระหว่างเกษตรกรกับคุณธนินท์ครับ เกษตรกรเนี่ยถ้าเกิดไก่ตายโดยธรรมชาติ อย่างเช่น มีสัตว์ตัวอื่นเนี่ยเข้ามากัดมากินเนี่ยเกษตรกรต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าเกิดไก่ตายจากเชื้อจากโรค หรือไก่ตายจากอย่างอื่นสาเหตุอื่นๆเนี่ยตรงนี้คุณธนินท์เป็นคนรับผิดชอบ เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากการที่คุณธนินท์เนี่ยดูแลสายพันธุ์ไม่ดี หรือให้วัคซีนไม่ถึง หรือเลี้ยงไก่เอามาตรฐานเอาความรู้มาปรับใช้ไม่ได้นะครับ ก็ถือว่า ความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างที่คุณธนินท์เขาก็จะเป็นคนรับความเสี่ยงตรงนี้ไว้นะครับ ก็ปรากฏว่าท่านนี้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงไก่นะครับ1คนสามารถเลี้ยงไก่ได้10,000ตัว ดังนั้น เกษตรกรท่านนี้ก็เลยติดใจครับ เลยอยากที่จะ อยากจะได้เลี้ยงไก่เพิ่มดังนั้นคุณธนินท์ก็บอกว่างั้นก็ต้องสร้างโรงไก่อีกสักโรงหนึ่งนะฮะ จังหวะนี้เองเนี่ยคุณธนินท์ไม่ได้สามารถที่จะให้เงินของเกษตรกรได้นะครับ คุณธนินท์เนี่ยจะทำการเขาเรียกว่าค้ำประกันให้กับเกษตรกรท่านนี้นะครับโดยเกษตรกรท่านนี้ไปขอกู้กับธนาคารมาแล้วทาง CP เนี่ยจะเป็นคนค้ำประกันให้นะครับจริงๆแล้วคุณธนินท์บอกว่า เขาก็สามารถไปกู้ด้วยตัวเขาเองได้นะ แล้วเกษตรกรก็จะมาปล่อย ก็จะเอาเงินทุนตัวนี้มาให้กับเกษตรกรโดยผ่าน CP แต่ทำวิธีนี้ ธนาคารเนี่ย คุณธนินท์เขาอยากให้ธนาคารมารับรู้ความยากลำบากของเกษตรกรเหล่านี้ด้วยนะครับก็คือ ท่านน่ะถือหลักประมาณอยู่3ประโยชน์นะฮะหลัก3ประโยชน์นี้ในช่วงกลางๆของ หนังสือของท่านธนินท์เขาเขียนเอาไว้ว่า ประโยชน์ถ้าเกิดมีประโยชน์3ประโยชน์อยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็ได้ สิ่งคนแรกที่จะได้รับประโยชน์ก็คือ ประชาชนหรือเกษตรกรนะครับคนที่2ที่ได้รับประโยชน์ก็คือ ตัวประเทศเองนะฮะ คนที่3ที่รับประโยชน์ก็คือตัวบริษัทที่ทำ ถ้าเกิดมีทั้ง3ประโยชน์นี้แล้วเนี่ยจะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันยั่งยืนได้อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับ3ประโยชน์นี้นะครับต่อมาในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนที่จะข้ามไปปัจจุบันเนี่ยผมค่อนข้างอยากจะ รีบๆเล่านะฮะแต่ว่าเอาค่อยๆไปดีกว่านะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เกษตรกรท่านนี้ประสบความสำเร็จนะครับในหมู่บ้านท่านเนี่ยก็ อยากที่จะเลียนแบบด้วยก็เลยมาปรึกษาคุณธนินท์นะครับก็แต่ละเกษตรกรก็เริ่มเปิดใจทำความรู้จักกับคุณธนินท์นะครับตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยทาง CP ก็ทำได้ค่อนข้างดีมากแล้วก็พยายามที่จะนำเทคโนโลยีเนี่ยยิ่งสูงและยิ่งซับซ้อนเนี่ยเข้ามาให้เกษตรกรไทยเนี่ยได้ใช้งานกัน เทคโนโลยีที่ยิ่งซับซ้อนเนี่ยนะครับ จะง่ายและก็สะดวกสบายกับผู้ใช้มากนะครับ ท่านธนินท์เนี่ยเขาถือหลักอยู่นิดหน่อยครับเขาบอกว่าถ้ากำไรน้อยเนี่ยแต่ขายมากเนี่ยไม่ได้หมายความว่ากำไรน้อย กำไรมากเนี่ยแต่ขายน้อยก็ไม่ได้หมายความว่ากำไรมาก กำไรมากขายน้อยก็คือกำไรน้อย กำไรน้อยขายมากนั่นก็คือกำไรมากครับ นะครับนั่นก็คือหลักการที่คุณธนินท์เนี่ยเอามาใช้ในวันนี้นะครับโอ้โหต่อมานะครับ ดังนั้นเนี่ยระบบ Contract Farm เนี่ยตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเกิดด้วยซ้ำเนี่ยก็เกิดขึ้นเป็นทำให้ธุรกิจ เลี้ยงไก่ของทาง CP เนี่ยก็เติบโตขึ้นนะฮะอันนี้เป็นในปัจจุบันเนี่ยนะครับเกษตรกร1คนนะฮะใช้เทคโนโลยีสามารถที่จะเลี้ยงไก่ได้ถึง 170,000 ตัวเลยแล้วทาง CP ตั้งใจว่าในอนาคตเนี่ยอยากจะให้เกษตรกร1คนเนี่ยสามารถเลี้ยงไก่เป็น 300,000 กว่าตัวเลย โอเคครับยังไงวันนี้เราพูดถึงเฉพาะธุรกิจไก่ของทาง CP ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เรื่องเล่าผ่านมุมมองของนักเขียนที่ชื่อว่าคุณธนินท์ เจียรวนนท์เขียนสนุกมากนะฮะเขียนแล้วแบบเหมือนกับว่าผมแนะนำให้ นักธุรกิจหรือผู้ประกอบการที่สนใจและมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเนี่ย ซื้อเล่มนี้เลยนะฮะควรจะมีไว้นะครับเพื่อเก็บไว้เป็นความรู้กันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้า จะมาเล่าต่อกันฟังนะครับในธุรกิจอื่นๆของ CP นะครับก็เดี๋ยวใน episode นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ